กด
FBI FBI open up
โอ๊กมึงติดกับดักแล้วโอ๊กมึงติดกับดักแล้วโอ๊กตัวละครนี้ไม่ใช่ผู้หญิง
โอ้ยเฮียผมยาวอะกูต่อยแม่งละ
แว่ใหม่
หรือจะให้ย้อนกลับไปเป็นอินุยาชาละ
ยิ้มไม่ฉายแล้วเหรอ ห้องแรกเข้าได้ห้องแรกปะห้องแรกปะ ห้องแรกเข้าไม่ได้
ไม่ มาตรงนี้
เอาไปได้สักห้อง
มาตรงนี้ไอ้เหี้ยมันเข้าไม่ได้
ห้องเลย
เอาแล้วด้วยดิ
กูจำได้แค่กูเล่นกับไอ้เต้กับไอ้บูมอยู่ตอนนั้นอะเล่นกันสามคน
เอาเล่นไม่จบเหรอ
เล่นไม่จบก็ขี้เกียจเล่น
ไม่จบ
อ้าวไอ้จัด
เพราะไอ้เต้ติดแฟน
โอ้โหเต้นแฟนด้วย อะไรวะ
อืมต่างโรงเรียนต่างโรงเรียนต่างโรงเรียน
ไม่แต่โรงเรียนจ้าด้วย
อืมอืม
Yes
ตอนเราจบ อุ้ยพ่อมึงตาย
เฮ้ยเฮีย โอ้โหใครตรวจวะ
<laughs> ฝาท้อง
เชี่ยแม่ง กูด่า
ไอ้สัส
ท้องฟ้าไปแล้วเหรอ กูด่าท้องฟ้า
ไอ้ด่าท้องฟ้า ทำไมอ่ะ
Who are you
ว่าอยู่เอ้าอยู่ไหนวะ
นะ แกคือใครกันนายคือใคร
ไม่รู้
เฮ้ยเอามันเช็ดชิดหน้าเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
ไปเฮ้ยโอ๊กมีไฟไหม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 
เอ้ยไม่ไม่ไม่ ไม่หนึ่ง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 
มี
เอาไปเราจุดมาเรามาก่อนแล้วก็จุดไฟกันเถอะ
เออ รับ
จุดเลย
มึง
เออรับ
ระเบิดไอ้เหี้ย
บ้าหรือเปล่า
เออ
ฮะ
โง่
น้ำมัน
ระเบิด
เหี้ยหาย
เบอร์อะไรครับน้ำมันเบอร์อะไรครับน้ำมันเบอร์อะไรครับ
เอาเบอร์7ครับ B7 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 ครับผม
ผมขอน้ำมัน อ่า
B7
แป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงครับตุ้งจังจังตุ้งจัง
ขอ E 20 ครับขอ E 20ครับขอ E 20ครับ E 20ครับ
นี่เรามาเล่นอะไรกันวะเนี่ย
อ๋อ E 20 E 20ไม่มีครับ E 20ไม่มี
กูว่าไปเถอะไอ้เหี้ยไปเถอะ
กูชอบเด็กปั๊มว่ะ
ต้องเดินตามถนนใช่ไหม
เด็กปั๊ม
เฮ้ยอันนี้เรา
ผู้ควบคุมหัวใจโพเลียม
ต้องตามถนนไปเหรอ
ได้ตามถนนไปเรื่อยๆ
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย
ไอ้ Slender Man ไอ้เหี้ย Slender Man
ใช่เหรอวะ
เรนเดอร์แมน
นั่นนั่นมันอะไรกันน่ะ
แย่ What is that?
มันคืออะไร
ตอนที่เราอ่านซับเราอ่านจะอ่านแบบใส่อารมณ์ไปหน่อยนะ
What the fuck is that?
เฮ้ยได้เลย
The Guardian
เฮ้ยเอาอีกแล้ว
นะผู้พิทักษ์ The Guardian
การเดียนโอ้โห
Guardian
The Guardian of Galaxy แตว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 
อย่ามองไปที่มันเด็ดขาด
ตอนนั้นไอ้เต้มองรถรถ
ไอเต้มองแล้วแม่งตายหายไปเลย
ใช่เหรอห้ามมอง ห้าม
เออ
อะไรอ่ะ
มองอะไรอ่ะ
ห้ามมองไอ้ปีศาจเมื่อกี้ไอ้ที่มันเป็น
ห้ามมองอะไร
ห้ามมองไปซ้าย
ห้ามมองไอ้ Slender Man อ่ะ อุ้ย
อุ้ยเฮียไอ้จับกูสะดุ้ง
อุ้ย
อย่า
There are three glowing totems scare through เดี๋ยวสิการไม่ทัน
มอง
follow อะไร
หาหาแล้ว
follow อะไรวะ
หาแล้วเปิดมันไอไฟอะไรที่อย่างอะหาแล้วเปิดมัน
เดี๋ยวยัง
เดี๋ยว เลือดหายเป็นข้อเลยวะ
ไหนเป็นข้อรอบเป็นแข้ง
ไปสีแดงอ่ะทางซ้ายอ่ะกาย
อะไรอ่ะ ขวามือเฮ้ยซ้ายมือ
นั่นไงนั่นไงนี่ไงสีแดงแดงสีแดงแดงให้เปิดไอเนี้ยสามอัน
มันต้องเดินไปเปิด อืม
กด E
ใช่เหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติด
แป๊บนึงนะกูขอปรับกราฟิกเป็น3ก่อน
มาเป็นลัทธิเลยอ่ะ
แบบนี้มันจะเป็นแบบที่แบบเล่นเล่นยาวเลย
นี่มันอะไรวะเนี่ย
Slender Man
เป็นเริ่ม
แล้วมันมีอะไรต่อ
Guardian AKA Slender Man
โอ้โหเกินไป
เฮ้ยแต่ต้นไม้เราชอบต้นไม้เนี่ยมันดู บรรยากาศเข้าเดียวต้นไม้ สีขาว
ต้นไม้แม่งขาวเกิน
ๆใบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แบบโคตร
อุ้ยเอา
อุ้ย
ขาวอุ้ย
อีกแล้ว
อุ้ย
อุ้ย shit
เอาอีกแล้ว
โอ้ shit not good
เว
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเลือดเหลืองอะ
เฮ้ยแบบ
เออ ถ้า
นี้ตายแล้วเกิดไม่ได้นะ
เออ
ใช่เหรอ
หยอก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 คือหยอกหยอกไอ้เหี้ยไม่ใช่
จริงเหรอ
อุ้ยอุ้ยพ่
จริงดิ
อะไรแล้วไงต่อ
องเฮ้ยไม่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 กูเล่นกับไอ้เต้เต้มันตายเยอะเลยไอ้เหี้ย
ไอ้กายพูดเล่นไอ้เวรใจเย็น อ่ะแล้วต้องหาอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กู ไป
หาอีกสองเสา
เปิดไงเปิดไอ้เมื่อกี้อีกสอง
หันหลัง
แบบ นี้ตายแล้วเกิดได้โอ้พ่อมึงเลยสัตว์
เดินอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
พวกนายรู้จักหันหลังเดินปะ moonwalk
โอ้โหไอ้เหี้ย
moonwalk
มูนวอล์ก
นี่ moonwalk
เมื่อกี้มันอยู่ฝั่งนู้นแล้วเราก็มาฝั่งนี้
มูนวอล์กว่ายิ
จริงๆแยกสองน่าจะดีกว่านะแยกสองน่าจะ
ใช่
ไม่ดี
ดีกว่า
อ้าว
ไม่ดีไม่ดี
แล้วทำไมเรามาตรงเนี้ย
ลงไปเราอยู่
ไม่ดีไม่ดีไม่เอา
อ่ะงั้นพวกนายไปสามคนเลยเดี๋ยวเราไปคนเดียว
ไปดิดิ อ่ะได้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  เราอยู่กันสามเฮ้ยเราด้วยเนี่ย
ตรงนี้มีต่อปะ ต่อ
เพียวนำเลยเพียว
เราไปด้วยกันสามคน ไอเพียวเจอคนแรกอะเชื่อไหม
ไม่มันอยู่กับกูไอ้สัตว์มันอยู่กับกู
อีเพียวเจอพวกกูดี อ่ะงั้นก็รีบ
เอาใช่เหรอ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจออีกเสาละ
เฮ้ยใช่เหรอ
ได้สาวแล้วได้สาวอุ้ยอุ้ย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไอ้สัตว์ตกใจ
กด E กด E
เปิดแล้วเราเปิดแล้ว
เออ
Activate Activate ไอ้สัตว์
รู้สึกเหมือนเอ๊ะรู้สึกเหมือนว่าจะมีอะไรทำงานเลยฮะ
กลับ
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อกลับมาที่เดิมสิ
กลับ
อ๋ออ๋อ
กลับมาที่เดิมสิ
เอา แล้วกายอยู่ไหนวะ
เอาแม็กดิ
จุดนัดพบอ่ะ
เสียงมันเฮ้ย
อ่ากลับโอ้ยพ่อมึงตาย
เออ
แต่มีหน้าหมดว่ะ
พวกนายอยู่ไหนกันอะ
ก็เดินอยู่ เฮ้ยเราอยู่ทางแยก
กำลังกลับไปที่
กำลังออก
เดิมทางแยก
แยก
มา
เดิมเลยกายทางแยกเดิม
ไม่ไม่ไอตรงทางไอทางแยกสองทางเมื่อกี้
ไม่อยู่ตรง เพลิง นี่ไงเจอละเจอละ
เออเนี่ยเนี่ยไงไงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไหนไหนไหนโอเคโอเคเห็นละ
เห็นเลือดเราใช่ไหม
บ้านเขียวเหรอ เห็นแล้วเห็นแล้ว
พวกนายเห็นเลือดเราไหม
ไม่เห็น ไม่เห็นเลือดนะ
เฮ้ยเราไม่เห็นเลือดนายอ่ะ
ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลืองเลย
เฮ้ยเห็น Slender Man อยู่ข้างหลังอ่ะ
แล้วก็สีขาว
เสียง
โอ้โหไอสัตว์
โอ้
ไอ้เหี้ยมึงอุ้ย
เสียง โอ้โห
มึงดักกูอย่างนี้เลยเหรอ
moonwalk moonwalk moonwalk
กายเล่นจนจบเลยเหรอเนี่ย
ไม่ยังไม่จบ
ไม่ ตอนนั้น
เอา
เกลียดเล่นไอ้เหี้ยตอนนั้น
หัวร้อนกับภูเขาวงกต
อีเอาอีกแล้ว
You need to avoid the creature damage
งำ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 
เอาไว้อะไรไม่รู้กูจำไม่ได้
จะทำให้เราเจ็บเหรอ จะทำให้เราเจ็บเหรอวะ
เขาให้เราหลบอะไรเขาให้เราหลีกเลี่ยงเหรอ
เฮ้ย
อือฮึ
เราชอบภูมิว่ะภูมิไม่ moonwalk
อ๋อไอ้เมื่อกี้เป็นเสียงในหัวคือแบบ แกน่ะต้องหลีกเลี่ยงไอ้สัตว์ประไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นไอ้สิ่งมีชีวิตนั่นเอาไว้ประมาณนี้
งำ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 
อ่าทางมันนำพาเราไปที่นิว
ไป ขาเหรอยู
เรา ตามไปน่าจะดีกว่านะ ประมาณนี้
ใช่
ฮิว แต่ว่า ก็เนินเพียวหุบฮิวคือหุบเขาใช่ไหม หรือว่าเนินเขาเนินเขาใช่ไหม
ก็ได้ ฮิว
ฮิวลิง
นิวหุบเขาเนินเขาอะไรสักอย่าง
ภูเขา
อ๋อหุบเขา
เนี่ยแหละ
ฮิวลิงฮิวลิงฮิวลิง
น่าจะเนินมากกว่าเพราะฮิวมันไม่ใช่ภูเขามัน
ฮิวเหล
น่าจะเป็นเนิน
หิว
เอ๊ะทางนำพาไปที่เนินเขาตามไป น่าจะดีนะที่ตามไป
Who are you โอเค
อ่านายเป็นใครนะและทำไมฉันต้องฟังนายด้วย
กูเป็นพระเจ้า
และกูก็เป็นพ่อมึงด้วยไอ้สัตว์
คุณพระเจ้า
เชื่อพี่สิ
คุณพ่อมึงด้วย ชิบหายแล้ว
ว่า แกเรียกฉัน
EVA
EVA ว่ะ
ว่าอีวา
อีวาเอล
ว่า
แต่ฉันเรียกว่าอีวาอีวาเกเลียนเอ้ยไม่ใช่
อีวาเอล อีวาเอลอีวาเอล
อีวะ
อ่าฉันเป็นเพียงแค่เพื่อนฝูงวงมนุษย์แล้วก็อะไรสักอย่างกูอ่านไม่ทัน
ใช่เหรอ
เฮ้ยน้องสาวตรงนี้มีของเล่นนะ
ถ้านายอยากจะออกไปจากที่นี่
กับคูเรเตอร์เฮิร์อยู่
นายต้องฟังฉัน
คนที่สร้างโคดิ้ง
เขาไปต่อ
เอวาเกเลียนที่ชินจิที่เป็นเรื่องที่มีชินจิกับอาสึกะใช่ไหม
ฮะ
ไม่รู้
ไอ้เชี่ยเรื่องไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
อันเนี้ยอันนั้นอันนี้ไม่โบราณละ
โอ้ยสัส
เนี่ยจบ dark จัดๆเลยจบ dark จัดๆอ่ะ
ใช่เหรอ
นี่ไงภูมิจำ
ทำไมวะ
กูพูดเหรอ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ได้ใช่ไหม
โอ้โหเขามงกุฎ
อะไรวะเขา
อ่า
จริง
วงกต
เขาวงกตอย่างนั้นหรือ
เดอะเมสอีกแล้ว
ฉันคงต้องไป
แหกน้ำปะ
ต้องไปเปิดใช้งานโทเทมอีกแล้วสินะ
หน่อย
กายเล่นตรงนี้
บอกเลย
กาย
เหรอกายเล่นตรงนี้ผ่าน
เฮียจำ
ระวังนะผีมันชอบดักนะ
ไม่แยกสองเหรอเฮ้ย comeback ว่ะ
ไม่แยก
อย่าแยก
ไม่แยก
ไม่แยกเนาะ
อย่าแยก
เชื่อกูเฮีย
อย่าแยก
แยกแล้วหลงไอสัตว์ทางตันไอ้เฮีย
เอานั่นแหละคอยดูมันจะมีคนมาแตะอ่ะมึงอ่ะ
ติด ติด
เอ้ย
เอาไปยัง
เอ้ย เอ้ยเยอะ
แล้วรถเป็นข้อล้อเป็นแข้ง
เอ้ยเยอะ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 
เริ่มเป็นข้อเราเป็นแข้งขวาไซ้ดีนะเว้ยเอาซ้ายดีกว่า
อันนี้จุดเริ่มต้น
เฮ้ย
แป๊บนึงตรงมีเตือนไปทางนี้ด้วยมีทางนี้ด้วย
ใช่เหรอ
มาทางนี้
ถ้าแยก ไปทางนี้ถ้าเราจำไม่ผิดต้องมาขวาใช่ไหม หรือเปล่าวะ
ถูกไหมถูกไหมใช่ไหม
อันนี้ทางเดิมไม่ใช่เหรอกาย
ไม่มันอีกทางหนึ่งมันมีอีกทางหนึ่ง
เออ
อ๋อเหรอ
อันนี้ทางไม่ตัน
โอเค
นี่ไงไม่ตัน
เยี่ยม
รถเป็นข้อล้อเป็นแข้งแน่นอนถ้ากูเจออีกรอบเลย
ฮันแน่ ฮันแน่
นี่
ตกใจ
ฮันแน
<laughs>
่
เอ๊ะ มันอะไรนะ โอ้โหไอ้แค่ทางตัน
เอาแล้วมึง
ไม่ใช่
เอาเฮ้ยกายตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยกายมันจะมีตรงนึงอ่ะ
ด้านหลังใช่ไหม
ตันไหม
รอ เฮ้ยอีก
ตัน ตัน
งั้นทางขวามันมีตรงนึงอะกายตรง
ไอ้
โอ้ยังเห็น
เนี้ยตรงนั้นอะ
เดี๋ยวนะกาย
ตรงเนี้ยตรงกลางอะตรงกลางอะ ตรงกลางตันไอ้สัตว์
กายจำได้ไหมมันจะมีตรงนึงอ่ะที่มันอยู่ทางซ้าย
โอ๊กยังเห็นคนไทยบินได้ไหม
ไอ้
ยังไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะโปละ นี่แหละที่เราเล่นไม่จบเพราะตรงนี้แหละถึงตรงนี้คือเล่นไม่จบเลย
อ๋อใช่เหรอ
อ่า ภูมิจำไม่มี chapter 3ได้ไหมที่หัวร้อนหัวร้อนจนกูใช้โปรบินได้
อืม เออ เออไอ้ตะขาบเวน โคตรเกลียดเลย
เอ๊ะ ใช่ใช่ปะ
ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเยเดอร์ของจริงว่ะ
ใช่ไม่ใช่ก็ลอง ระวังนะฟ้าผ่า
โอ้ย
ฟ้าผ่าอีกแล้ว
มันบ่อยจังเลยพระว่าเนี่ยเอ้ย
มึงมาหากูที่ผีกูจะมองหน้ามึงแล้วไปเริ่มต้นใหม่
เอา โอ้โห
ไอเวน
reset ไม่ได้ไอ้เหี้ย แม่ง reset ไม่ได้
เฮ้ยฮะ
นี่อันนี้มาแล้วเราต้องไปทางนี้ดิ
กลับไปเลยดีกว่า
ต้องกลับเปล่า
ไม่ไปทางนี้ได้ไหม มันต้องโอ้โหไอ้เหี้ยต่อหน้ากูเลย
นะกูไม่เห็นนะเมื่อกี้
เมื่อกี้แม่งยืนอยู่ตรงเนี้ยแบบมองอย่างเงี้ยแหละ
ชิงแล้วก็เรือรถ
โอ้โห ชินจิเลยอ่ะ
นะชินจิเกียวแล้ววะ โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเห็นใช่ไหม
ใครคือชินจิวะ
เฮ้ยอย่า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 
โอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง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 มีข้างหลังมี
ชินจิเป็นพระเอกในเรื่องเอวาเกเลียน
อีวาเอล
มันมีหลายชินจิอะดิ
ไม่ใช่เอวาเอลฟี
เอวเอว
เอวาเอล
โอ้รู้จักไม่ไม่ร้อย
พวก รู้จักใช่ไหมเอวาเอลไฟ
ยังไม่รู้จักอะมันคืออะไรวะ
ร้อยไม่เบานะ
เฮ้ยเฮ้ยนายช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยมันคืออะไรวะ
แหม ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อโอ้ต้องรู้จักคนนี้อีวาเอล
เฮ้ยเราไม่รู้จักจริงๆเราไม่รู้
โอ้
ถ้าสงสัย
พิมพ์ไปแล้วนายจะรู้เองงานดี
เนี่ยพิมพ์
พิมพ์ว่า
ชาว
เลย
งานดีกูว่าแล้วกูว่ากูรู้แล้วมันคืออะไร
รัสเซีย
เป็นเป็นเป็นดาราอืมอยู่อันดับ
ชาวรัสเซียสุดยอด
โอ
สามของแอ้ปเลยนะ
ดาราอะไรอ่ะ
ดารา พอ
นักแสดงอ่ะนักแสดง
ดารา บล็อกไงบล็อกไงวีล็อกอะวีล็อกอะ
เออ
อ๋อมีล็อก
ใช่ใช่วีล็อกเว็บ
ใช่เหรอวะ กู ว่าไม่ใช่แล้ว
วีล็อก วีล็อกเว็บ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 อะไรเว็บเว็บเว็บส้มตำอะส้มตำอะส้มตำอะ
กูส่งไม่ ส้มดำ
ที่มันชอบมีตึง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 
ตัว ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรขึ้นต้นด้วยตัวอะไรแบบนั้นขึ้นต้นด้วยตัวอะไร
พีพีพี
ไอเวน
เราร้องเพลงของมันดีกว่าตื้อตื้อตื้อ
ตึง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 
ตื้อตื้อ
โอ้ ไอ้เหี้ย
โอ้ ไม่ตอนนี้อย่าเพิ่งสนอย่าเพิ่งสนอีวาเลยมาสนไอ้เขาวงกตก่อน
กลุ่มนี้แม่งซวย
พ่อมึงตายสัตว์
อุ้ยเหี้ย
โอ
พ่อมึงไอ้เหี้ย
้
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเลือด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 กูเท่าหมดไอ้เหี้ย เลือดกู
แม่งโผล่โคตรจำสแกร์
ถ้ากูมองหน้ามันอีกทีกูตายเอ๊ะตรงนี้ใช่ไหมภูมิ
เอ้ยกำลังพูดถึงเอวาเลยเหี้ยแม่งโผล่เลยอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ชอบอ่ะเด็
เซนเดอร์แมน
อุ้ยเชี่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 ยอย่าอย่าอย่าเลื่อนเหลืองแล้วเลื่อนเหลืองแล้ว
อุ้ยเหี้ย โอ้โห ภูมินำภูมินำ
เต็มเลยเต็มเลย
ภูมินำภูมินำไปดิ
เอ๊ะตรงนี้ใช่เปล่าวะ
ถ้ามันอยู่แสดงว่าใช่
นี่เหมือนจะใช่เลยกายใช่ไหม
แป๊บนึง แป๊บนึง
ไม่รู้ตอนนี้กูเดินนำแต่กูมองนี่
แป๊บนึงนะ
กูมองกำแพงแล้วเหี้ยกูกลัวตาย
เฮ้ยไม่ต้องกลัวเว้ยพวกเราอยู่ด้วยกัน <laughs> เฮ้ยกูหลงทางเลยเนี่ยเฮ้ย
รวมกันเราอยู่แยกหมดเราตายรวมกันแล้ววอดวายแยกย้ายกันดีกว่าไป
โอเคเอาสรุปยังไง
อ่ะเออ
เอ้ยเอ้ยอ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะ
เอ้ยอะไร
เอ๊ะ
ก็ทางที่เรามา
เจอแล้ว
เอ๊ะ อ่ะ
จุดเริ่มต้นไม่ใช่เหรอ
ก็ทางที่เรามาเนี่ย
เอ๊ะ ไม่
จุดเริ่มต้น
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยกูเจอทางออกเฉยเลย
ทางใหม่
เอ้า
เจอ
เอ้า
เดินไปเดินมาเจอ
ทางออก
ไอ้เหี้ยม่วงเจอทางออกเฉย
ทางออก
เขาเรียกผู้นำดีเว้ย
ไม่
อืมไม่ผู้นำมันเดินมั่วผู้นำมันเดินมั่ว
อย่า ไม่อย่าให้ ไม่อย่าเรียกว่าม่วงแบบต้องเรียกว่าแบบมามีเซนส์ในการเดินเข้าวงโคตร
เดินมั่วเลยฟุก อ๋อมีเซนส์ซะด้วย
เออเนี่ยมีเซนส์
ไม่ได้ฟุกใช่ปะ ไม่ได้ฟุกใช่ไหม
เออไงวะ
เอ้ยไม่ได้ฟุกไม่ได้ฟุกไม่ได้ฟุกจริงๆฟุกไอ้จริงๆฟุกไอ้สัส
เหี้ย สัตว์ ทำไมขนาดไม่ได้ฟุกมันยังเกือบตายเลยอะ
ไป
ไม่ใช่แมนชั่น
ไปที่แมนชั่นอ๋อกูจำได้แล้วใส่
แมนชั่นเหรอมีแมนชั่นด้วยเหรอ
จำได้แล้วใส่ที่ออกไม่ใช่เพราะว่าเบื่อนะครับไม่ใช่เพราะเบื่อนะไอ้เหี้ยไอ้ภูมิแม่งตายแล้วภูมิหาทางไม่ได้
ใช่เหรอมันมีฉากตายด้วยเหรอ เอาแล้วไงต่อเอ่ย
มีตัด
ดิ้ง
เข้าไปในแมนชั่นเป็นแบบปลอดไหนอะครับ
โหลดดิ้ง
This is the measure.
มันเหมือนมีแมงมุมมองอยู่เลยว่ะ66700ตา
กิน
Within Mansion lies a lab.
นำเลยนำเลย
I can help you in there.
นี่เหล็กเหรอ
ที่นี่มีแลบมาฉันสามารถช่วยแกได้ อ่า
อันนี้คืออะไร
แกไปดออะไรสักอย่าง
เอาเปิดได้
ใช่เปิดได้แล้วก็วิ่งเข้าไปเลย วิ่งเลยพี่ตูนวิ่งเลยพี่ตูน
อืม
แล้วเราก็จะเจออะไรก็ไม่รู้
วิ่ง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 
เวิ่ง
เออ
เอ้า
เพื่อ
เฮ้ย เอื้อหัวแตกไอเวน
เอ๊ะกูจำได้ตอนไอ้ตรงเนี้ยกูบัก กูบัก vision ไอ้เหี้ย กูบัก vision แล้วกูต้องออกให้ผีฆ่า
ริปเปอร์เหรอ ริปเปอร์เหรอ
ริประกาศ
เอ้ย
ไปแบบ
ริปเปอร์ได้
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ไม่ถ้าจำไม่ผิดมันจะต้องไปทางขวาแล้วก็ซ้ายไม่เหรอ
ห้องที่ เออใช่ใช่
ใช่เหรอขวาเหรอ
เออ
เอานำเลย
จำได้
แกก็เลยนำทีเออผู้นำผู้นำ
นำหน่อย
แต่ว่ามันมีผีมันมีผี
ผู้นำหัวขาวอ่ะ ผู้นำหัวขาวอ่ะ
ซ้าย แล้วมันก็มีให้แอบ
ซ้าย
ตรงไหนวะ
ใช่เหรอ
แล้ว แล้วไงต่อ
นี่ตรง
แอบตรงไหน
อ่ะ
ตรงไหน
ขวาดีกว่า
ชิบหายแล้วไม่ได้เล่นมันไม่ได้เล่นนาน
ไม่เล่นนาน
ขวาแล้วก็ซ้าย
ทางตัน
หาที่
ไม่ใช่
ตัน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 
ผีมาทีนี้เรียบร้อยนะ
พีมาตายสี่เลยนะ
จุกอ่ะ
ถ้าพีมาตอนนี้คือควาดคิวเลยนะ
ตายสี่ ควอดคิว <laughs> ควอดคิว
ปวดชิว
ควาดคิว
ถ้ามีห้าคนนี่เมกาคิวแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยที่หลบที่หลบ นี่ไงที่หลบ
ใช่เหรอต้องหลบเหรอ
หลบก่อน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 
แล้วได้เห็นผีปะ อยากเห็นปะ
เออเห็นดี
ไหนอยากเจอ
รอร้อยมันเดินร้อยมันเดินไปเดินมาเดี๋ยวได้เห็น
บอกเลยพี
มันจะไม่เห็นเราใช่ปะ
พี พีคือจานแดงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนวะ ริปเปอร์อะ เกมบั๊กปะวะ
งั้นไปกันต่อปะ
แป๊บหนึ่งนะ
มันยังไม่โผล่อะกาย
งั้นเราก็ไปกันเถอะ
อ่ะ
ปะ
โอ้โหอ่ะ
เจอก็ เอ้า
เอา ทางตัน
ผิดทางปะเนี่ย
ผู้นำกูไปแล้ว
ผู้นำกู ผู้นำกู
แล้วใครบอกให้กูนะเอ๊ะ
อ่ะ ทุกคน
เอา
โหวตให้กายนำ
อันนี้มันจุดเริ่มต้นเลย
ซ้ายซ้ายดีกว่าก็ไปทางนี้น่าจะดีกว่า
นี่ ซ้ายเปล่า ซ้ายเปล่า มันออกได้ทางเดียวหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรที่หลบ
อืม มันเอาไว้หลบปี
ตรงนี้หรือเปล่า
ไอ้อันนี้หลบไม่ได้อันนี้หลบไม่ได้
ไหนวะ
รู้หลบได้
นี่เหรอ
หลบได้ปะ
อันนี้หลบได้อันนี้หลบได้
ไปต่อเหรอ แม่งโคตรเสียวดากอะตอนนี้
ผีหาย
ไอ้เหี้ย
เออผี
เอ๊ะ
อย่างกวนเด็ดขาด
บั๊กวะ
ผีหายไปไหนวะ
ผีบั๊กเปล่า
โอ้ยพงตาย
นั่นไง
เฮียโอ้ยไอ้สัตว์ แตก ควาดคิว
วัดอยู่
ควาด
เป็นไงเ
นั่นไง
คิว
ป็นไง
โอ๊กโอ๊กโอ๊กปากพาเฟยโอ๊กโอ๊กปากพาเฟยนะโอ๊กนะ
วัดคิว
โอเค
โอ้ปะ
อย่าหาเล่น
เราขอโทษ เราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษ
โอ้พูดปุ๊บไอ้เหี้ยแม่ง
หาเล่นแบบนี้ที่บ้านนะ
เราขอโทษ
โอ้พูดปุ๊บเมื่อกี้โอ้พูดเสร็จแล้วแม่งโผล่มาตัวมุมเลยไอ้เหี้ยกูหัน
เราขอโทษ เราขอโทษ เออ
หลังไม่ทันอ่ะ
ไอ้เจ๊แม่ง
ไม่เป็นจุดบอดไอ้เหี้ย
ตอนแรกเลยแม่ง กูเห็นเลือดไอ้กายแม่งแดงแป๊ดเลยเมื่อกี้อุ้ยเหี้ย
อุ้ยโอ้ตาย
เรียบร้อย
โอเคโอเคแสดงเรามาถูกทางเรามาถูกทาง เรามาถูกทางแล้วดูทรงแล้ว ถูกทางแล้วแหละ
อย่าหาเล่นแบบนี้ที่บ้าน
ผีแคมป์ ผีแคมป์ผีแคมป์
พี่ครับ งั้นต้องหลบก่อนดิเราต้องหลบก่อนปะรีบหลบรีบหลบ
เมื่อกี้ควอดคิวเลยมันควอดคิวสองรอบเลยนะเราปล่อยมันควอดคิวไม่ได้
แล้วเราจะรู้ยังไงว่ามันมาไม่มา
อย่าหาเล่นเลยสัส
นี่ว่ะ มาปะ ไม่มาว่ะ
ไม่แต่กูกลัวมาก กลัววงอ่ะมัน
เอ้ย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 ด้านหลังด้านหลังด้านหลังว่าละว่าละ
เฮียมันข้างหลังกู อี ไอ้เหี้ยโคตรจังไรอ่ะ
กูได้เสียงกูไม่ออกมาแล้ว งั้นเรามารอโอ๊กกันเลย
ไอ้เหี้ย
มึงเล่นใส่หูฟังกันปะ
ไม่
จู่ๆอุ๊บเลย
ชิบหาย
คือกำลังเดินมาอู้โอเคเรียบร้อย
แล้วกูไปไงเนี่ย
อย่าหาเล่นแบบนี้ที่บ้านนะ
โอ๊กหายไป
มายังไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนอยู่ไหนกันวะอุ้ย
เออนี่
สวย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 
เหี้ย
ผีอยู่ตรงนู้นอ่ะเราจะไป
แม่ง นี่มันมาข้างหลังได้ด้วยเหรอ
เราจะเดินไปไหม โอ้พ่อมึงไอ้สัตว์พ่อมึงไอ้เฮ้ยมึงอย่าบังกูมึงอย่าบังกูมึงอย่าบังกู
เอาจริงเหรอ เฮ้ยหลบดิหลบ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 
ไหน ไหน อะไร
ไหนเหรอ ไหนวะ
ไหนเหรอ
ไปยัง
ไปมาไปไป
ไปยัง เดี๋ยวมันโผล่มาข้างหลังนี่ไงสัตว์
ไม่พวกเราอะ ไอ้ดูหลังด้วยดูหลังดูหลังด้วย
โผล่ข้างหลังวะเนี่ย เดี๋ยวดูหลังให้ดูหลังให้เฮ้ยมันมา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 แล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยกูวิ่งหนีแล้วกูวิ่งหนีแล้ว
มันไปแล้วมันไปแล้ว ไอ้เหี้ยวิ่งดิ วิ่งเลยวิ่งเร็ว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 มันมาข้างหลังกูเหี้ย มาวะ
โอ้เดี๋ยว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 ไอ้กาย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 
ไอ้กายชิบหายแล้วมึง
ทางคุ้นๆนะทางเนี้ย
อาคิว
จนมุมแล้ว
ทาง
ก่อนหมูไอ้
ขวาคิวนะขวาคิวนะ
ควาคิวอีกรอบ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเสียงผีผีเดินผีเดิน
กายมันไปทางขวานะกาย มันไปทางขวาเมื่อกี้มันอยู่ทางขวาเราเลยอะ เมื่อกี้
แต่ถ้าไปทางซ้ายแล้วก็กลับไปเดินที่เดิมนะ
มันอยู่มันมาข้างหลัง
งั้นก็ไปทางขวา
ข้างหลังดูด้วยนะข้างหลังข้างหลังดูดีๆมาไอ้จัดมันมาวิ่งดิวิ่งดิมึงหลบห้องเฮ้ย
โอ้พ่อมึงไอ้สัตว์
มันมาเปล่าดูดีๆข้างหลังอ่ะ
ไม่มาไม่มาไม่มา
อ๋อแสดงว่าแล้วถ้าเราเข้าซอยมันก็ไม่มาดิใช่ไหมมันไปแต่ทางตรงอะ
ไม่แน่ใจ
เฮ้ยจน อย่าจนมุมเนอะ
แป๊บนึงนะขอเปิดเสียงสักสองสามที่จะได้ยินเสียงผี
เฮ้ยเราออกไปไม่ได้นะเว้ย
ผีอยู่ซ้ายสัตว์ผีอยู่ซ้าย
โอ้โหเฮ้ยมันเราไปซ้ายปะ
โอ้โห ไอ้นี่มันไปขวาเดินเดินตามผีหมาไม่กัด
ตาม
มันตามผีเหรอจริงเหรอ
พ่อมึงไอ้สัตว์พ่อมึงพ่อมึงพ่อมึง
เออ ถอยถอยถอย
เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งดิ
พ่อมึง
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เอวิ่งเอวิ่ง
วิ่ง
ทันไหมทันไหม
แล้วสักพักเลี้ยวเข้ามาเหรอ
เฮ้ย
โอ้โห แม่งโคตรเจ๋ง
สักพักเลี้ยวเข้ามาไอ้เหี้ยหาย
เด็ก
ถ้ามันเลี้ยวเข้ามานี่ดับวัดเกี่ยวเลยนะ
ทางตันทางตัน
คือตอนนี้เรารู้ว่ามันต้องไปทางไหนอะแต่ผีมันแคมป์อะ
อะไรวะ
โอ้โหเฮ้ยผีไปแล้วไปรีบรีบรีบวิ่งวิ่งมาพี่ตูนวิ่ง
นี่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 
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
มาพี่ตูน
แน่นอนทางนี้ทางนี้ทางนี้แน่นอน
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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  โผล่มาแต่อ่างไอ้ไกลเนาะ
เฮ้ยรอกูด้วย stamina หมด stamina หมดไอ้สัตว์
เร็วๆออกมาระวังหลังระวังหลัง
เดินทาง
วิ่งด่วนวิ่งด่วน
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทางนี้มันคุ้นๆปะ
ดูทางไว้ในไกล
เอ๊ะ
ตัวบุกเข้ามุมเข้ามุม
เอ้ยแอบแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน
โอ้โหผีโอ้ย
เดียวเดียวเดียวโอ้โห
โอ้ผีศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
เหี้ยเส้นยาแดงผ่าแปดไอ้จัด ไอ้เบียเกือบ
อันนี้กูเกือบ
เอ้ยเอ้ย
ตาย
ไม่รอด
เดี๋ยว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 ทำไมเราออกไปแล้วมันมีหน้า
ไปเหรอ
นี่นี่นี่ เฮ้ย
อ๋อ
เอาโอเค
ไปด้วยไปด้วยเราด้วย
โอเค boomer โอเค
เราด้วย
boomer
Boomer คืออะไรวะ
ทางตัน ทางตัน
ไอ้เหี้ย
ว่าเดี๋ยวไฟโอเคเถอะ
โอเค boomer เฮีย
โอ้
กลับมาเลย
ย เดี๋ยวก่อนชาร์จอะไรไม่ได้ก่อนดิ
เดี๋ยวก่อนขอพักเอาแรงก่อนได้ไหมขอพักเอาแรง
ใจเย็น พัก stamina ก่อนดิพัก stamina ก่อน
เปลือง stamina
ชิบหายแล้วถ้าสมมติเราถ้าสมมติมีคนตายก็ตายหมดเลยเด
เอาไว้ครับเราต้องมาประชุมหาเสียงนะครับ
เดินตามผีหมาไม่กัด
โอ้ยเชี่ยแม่งโคตรตายอ่ะดูดีๆนะ กาย
หรือมันต้องเลี้ยวทางนี้วะ
ดูดีๆดูดีๆนะเว้ย
อย่าย้อนเวลากลับไป
ข้างหลังเรา
กูรู้สึกได้ถึงความชิบหาย
ในแบบไม่เคยมีแค่ใจเวลามองเวลาจ้อง
กูก็รู้สึกถึงความชิบหาย
เราได้รักไม่ได้ของว่าแต่ผู้สาว
มาทางเดิม
เฮียมีอารมณ์ร้องเพลงมีอารมณ์
เรามาทางเดิมเหรอ
ใช่เหรอ The Base เหรอ
บ้านจะอยู่ที่ใด กว้างจากที่ไปและทางตันชีไว้
The Base เหรอ เอ้าเ
เออ
ฮะ
ฮ้ยถูกทางถูกทางถูกทางเอ้ยต้องงี้ดิวะ
เนี่ยแหละ
เฮ้ย
กาย กายสุดยอด
เฮ้ยผีตามหลังขึ้นมานี่หนอผีตามหลัง
จริงเหรอ ใช่เหรอวะไม่ใช่
ที่หรอ
ปีตามหลังขึ้นมากูร้องเลยนะ
ไม่ใช่ไอ้
เนี่ยต้อง
เปิด
เหี้ย
เป็นไง
เข้าไป
เป็นไงเซนส์ผมดีไหมครับ
โอ้โหเหี้ย กายแม่งโคตรโหดเลยวะ กูตายไปสามรอบไอ้เว้ย
ปวดเท